สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม เมื่อนี้ก็สิมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย วันพุธที่หกธันวาคมสองห้าหกหก ทั้งหมดก็มีอยู่เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ดังได้อพี่น้องเด้อ เตรียมสมุดดินสอไว้ให้จดว่าเลขตัวใดมันตรงกันก็สั่นก็แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเจ็ดสำนักนี่สำนักใดขี้เขาวิ่นขี้เขาป้ายเนาะพี่น้องเนาะ สำนักใดขี้แตกบนแตกล่างก็มาเบิ่งไปน้ำกัน คือมื้อแรงละสองทุ่มครึ่ง ของลาวพัฒนา มาเริ่มกันเลยจากเซียนกรุงเทพ ของเซียนกรุงเทพนี่ ของเพิ่นบนเพิ่นให้วิ่งเจ็ดกับแปด จับคู่เพิ่นก็ให้ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์แปดหนึ่ง สี่คู่นี่สิเป็นตัวเน้น ตัวกันของเพิ่นก็สิมีเก้าศูนย์เก้าหนึ่งสองคู่ ส่วนล่างเพิ่นให้วิ่งสองกับสาม จับคู่ สองสี่สองห้า สามสี่สามห้า ส่วนตัวกันก็คือสี่สี่กับสี่ห้า สี่คู่นี่ก็คือเก่าพี่น้องคือกันกับบน เป็นตัวเน้น ตัวกัน สี่สี่สี่ห้า อ่ะพี่น้องเข้ากับแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ เมื่อคืนนี่ของเพิ่นกับเขา เลขวิ่งลูดเขาทั้งบนทั้งล่างของเซียนกรุงเทพ ต่อมาของปูจุกของปูจุกนี่ก็เขาเมื่อคืนนี่ เขาสี่หกตรงๆมาเบิ่งมาแรงว่าขี้เขาตรงหรือขี้เขากลับ อันนี้เพิ่นให้ไปกลับเด้อพี่น้องเด้อปูให้บอกให้ไปกลับตัวนำ คือเก่าพี่น้องเน้นสองคู่สองหางคือเก่า บนล่างวิ่งลูด สองกับเก้าเน้นที่เก้า ส่วนจับคู่กับหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง สองเก้าสองศูนย์สองสี่ สามเก้าสามศูนย์สามหนึ่ง ปูเพิ่นเน้นให้ที่หนึ่งหนึ่งเก้าสองเก้าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเลขวิ่งลูดสองกับเก้าเน้นที่เก้าก็จะลืมสามเก้าเด้อพี่น้องเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดพิจารณาเบิ่ง แต่เมื่อคืนก็เข้าตัวเน้นบางเที่ยนก็อาจจะบ่เข้าที่มาเข้าตัวกันตัวร่องก็บ่แน่เนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ แต่เลขสองสี่นี่ตรงกันกับเส้นของเทพเลยเส้นของเทพกับสองสี่ สองสี่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็ตรง ต่อมาปูหนูปูหนูกับเขาสี่หกตรงๆ ของปูหนูนี่เลข บนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับเก้าบ่มีตัวเน้น ส่วนจับคู่กันหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เก้าสามเก้าสี่แปดสามแปดสี่ แต่เลขวิ่งรูดหนึ่งกับเก้าแต่ปูมาเน้นให้ที่ แปดสี่เนาะพี่น้องแปดสี่ ตัวสี่หนึ่งนี่เน้นถืออยู่พี่น้องเพราะว่าเลขวิ่งหนึ่ง เอาตัวปูบ่เน้นก็จะลืมจะปาจะถิ่ม เพราะว่าปูเลขวิ่งหนึ่งกับเก้า ก็จะลืม หนึ่งเก้าสามเก้า เฮ้ย มันเป็นสามเก้าที่พี่น้องหนึ่งเก้าเก้าสามเก้าสี่ นี่ เพราะว่าเลขวิ่งรูดปูให้เก้า อ่ะแคปหน้าจอนะครับเด้อ เมื่อคืนนี่ก็เข้าสี่หกตรงๆ เอาของสุดใจ อันนี้คือเข้าตัวกลับเมื่อคืนนี่เข้าตัวกลับ เลขออกแปดสองให้สองแปดเมื่อคืนนี่เข้าตัวกลับ ส่วนเลขติดเลขวิ่นบนล่างนี่ก็สี่ห้าหก ศูนย์หนึ่งสอง บนล่างวิ่งรูดสองกับห้าเน้นที่สอง ส่วนจับคู่ก็มีสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสอง หกศูนย์หกหนึ่งหกสอง ให้เน้นติดสอง สี่สองห้าสองหกสอง โอ้สองคือขยันมากแต่ สี่สองนี่ก็มาดูดูพี่น้อง สี่สองนี่ตรงละสามสำนักละ ตรงสามสำนักละสี่สอง ต่อมาของพ่อแหล่เอ้าอันนี้ก็สองอีก ของพ่อแหล่นี่ก็ สองกับสามเน้นที่สอง ส่วนจับคู่กับสองสอง สี่สองแปดสองเมื่อคืนนี่ก็ออกละแปดสอง สี่สาม ห้าสามหกสาม เน้นสี่สอง แปดสองเน้นสองคู่พอแหล่เน้นสองคู่นะพี่น้องเด้อ ว่าเลขสี่สองสี่สำนักละซ้นกัน เมื่อคืนนี่ก็ออกละแปดสองแต่ว่าเลขสี่สองขยันขยันพี่น้อง เอาฟังหูไปหูเด้อพี่น้องเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ปูหาเจ็ดแปด เมื่อคืนนี่เขาตะเลขวิ่งเขาตะซี ปูห้าเจ็ดแปดบนล่าง วิ่งเจ็ดกับแปดมันมีตัวเน้นเพราะว่าเลขปูนมีสองหลัก บนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดจับคู่กับเจ็ดสี่เจ็ดห้า แปดสี่แปดห้า กันเบิ้ลนี่ก็คือสี่สี่ แปดแปดสองสอง อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอครับผมเลขปูกับหลายคู่อันนี้สี่คู่นี่ก็คือตัวเน้นนะ ตัวกันตัวร่องก็คือเลขเบิ้ล อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดของแอด เมื่อคืนนี่ก็ เลขวิ่งก็สี่กับหกก็มานำกันส่วนจับคู่กับเขา สี่หกตรงๆแล้วก็เป็นตัวเน้นพร้อม บนล่างวิ่งรูดศูนย์กับแปด เน้นที่ศูนย์ เบิ่งศูนย์กับแปดที่มานำกันบ่พี่น้องหยิบกอดข้อกันมากคือยังสี่หกบ่ ส่วนจับคู่กับหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสาม ศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์สาม ส่วนตัวเน้นก็คือศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์สาม เน้นติดศูนย์เนาะพี่น้องเลขวิ่งมันเน้นที่ศูนย์ กันเบิ้ลก็คือ สี่ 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 สี่นี่ตรงกันกับปูหาเจ็ดแปด สี่ สี่นี่คือตรงกันกับปูหาเจ็ดแปด นะพิจารณาเบิ่งมักตัวใดชอบตัวใดก็ บ่แรงก็ว่ากัน มาเบิ่งเลขสี่สอง สี่สองถ้ามามาดูขยันมากเนาะพี่น้อง ของพ่อแหล่ให้วิ่งสอง แล้วก็จับคู่ก็ยังมี สี่สอง ของสุดใจก็ให้ ให้วิ่งให้วิ่งสองเน้นที่สองพร้อม จับคู่ก็ยังมีสี่สองอีก แต่ว่าเลขติดศูนย์ก็ตรงของแอดอยู่พี่น้อง เลขติดศูนย์คือกันแต่ว่าบ่ตรงกัน ของแอดแปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์สามโอ้ย ศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์สามไปกลับนั่นไปพี่น้องนะไปกลับน้ำเอาอันนี้คือของสุดใจก็มีเลขมีศูนย์ด้วยกัน แต่เน้นมันเน้นที่ติดสองพี่ นี่สี่สอง สี่สองตรงจากสำนักโอ้ยพี่น้องอย่าไล่ตาอย่าเมาเลขเด้อ สี่สองนี่ตรงสองสำนัก อันนี้ปูหนูบ่มี ปูจุกนี่สี่สองสองสี่นี่สำนักที่สามพี่น้อง สำนักที่สาม ของเส้นกรุงเทพก็มีสองสี่พี่น้อง เอา พี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อมักอาจารย์ใดสำนักใดก็พิจารณาเบิ่ง ชอบตัวใดก็วิเคราะห์กันเบิ่งให้ดีๆมื้อแลงนี่สองทุ่มครึ่ง ขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักที่ให้แนวทางลาวพัฒนามา แรงสองทุ่มครึ่งขอให้มันหมานแห้งๆปังๆกันสู้ผู้สู้คน ขออยู่ดีมีสุข รวยๆแห้งๆกันสู้ผู้สู้คน เพชรพารวยสวัสดีครับผม